ไป สิเมืออยู่บ่ ข้าวก็มีเด้ ไปกินหญ้า ไป
วอล์ก วอล์ก วีล็อก วีล็อก มันกลับกล้องได้บ่วะ บ่ได้ดิ
กลับบ่ได้ บ่ได้หยัง กูว่าถือ
ใส่นี่บ่ได้วะ
เอ้ย ต้องเดินนำหน้านี่ จะมีหยังเบิ่ง
เสื้อพี่หลัง เสื้อปีหน้าปีหลัง
ถืกแล้ว ตลอ หนองบ่อ ไผมาลักใส่เบ็ดหน้าลาวแล้วเว้านะ
โอ้ ไผลักปลาน่ะครับ
นี่ดีนะ
เขาบ่ได้มาสา
นั่นแหละ
เอาปาก
จะงมปลากัดดีด้วย
เนี่ยบ่
เออ น้ำคำไหม มีได้ปลานี่
คือว่า
ต้องมีข้าวหม้อแกงแล้วปลาเป็นไง มีข้าวหม้อแกงอีก ร้านนี้อยู่บ้อง ร้านแต่ก่อนอยู่บ้องไหนวะ ส่วนที่บ้องเขาขายนั่นน่ะ หม้อข้าวหม้อแกงลิง นี่เป็นครีเอเตอร์เลย
เออ ก็เป็นตากล้องให้ไง
ครีเอเตอร์ ครีเอเตอร์
ดูก็เดินไปดิ
ชีวิตกะ ก็คือเกี่ยวข้าวนี่แหละครับ
ตุกะหันเบิ่งรีวิวข้างทางแน่
บ่ง่ายครับ บ่ยาก
เส้นหลักเส้นเบ็ดบ่เคย เอา น้ำค้าง น้ำค้าง
เอ๊ะ คือเส้นล่างเถอะวะ เอาลงติ๊กต็อกเนาะ เอ๊ะ คือเส้นล่างนี่นะ เอาลงติ๊กต็อก เยส มีนกนำมา
นกบ้ายังมามึง
ผู้ไปเลยผู้
ไปนะ นกบ่ล่ะ
เฮ้ย ดูมาไหม ดะ มามี ลาเร็ว โอ้ เพิ่นนี่ สูบ่เมื่อยบ่ พาไปดีๆ สูบ่เมื่อยบ่
คนอยู่ส่วนนั้นอย่างเดียวบ่ อยู่นี่คนเดียวบ่
มี ฮะ
บ่ อันนี้บ่ได้ขน
บ่ได้ขน อันนี้ของเขาเจ้า
นี่แหละสระนี่แหละ สูใส่ปลา
ใส่ได้
นี่แหละ กูก็ว่าทางหน้านี่แหละ
เออ เพิ่นออกมาใส่สระนี่
เออ เขาก็บ่ใส่นี่
นี่แหละเพิ่นว่าเขาใส่สระนี่บ่วะ
เออ สระนี่ก็เกี่ยวด้วย
กูบอกแล้วบักโหนแม่งพากูใส่
บ่ได้จักโต
ได้อยู่นะเว้ย ปลาค่อตาย
ปลาดุกอะ
ปลาค่องูกินเฮ้ย
ได้ก็ใส่หลายรอบแล้วแต่ได้สองตัว สองสามตัว
เอา สูลบมาเบิ่งต่อ มันบ่มีน้ำ
คือรวมกันแม่งเป็น 10 อยู่นะ ใส่อยู่นี่นะ
หาอันนี้ดิ หาบ้องหนูอยู่ดิ โพนหนู ใส่บ่วงแล้วเหรอ
บ่วงยาง
มึงต้องไปเฮ็ดงานอยู่แล้วว่ะ
ต้องไปกินเหล้า กูบอกอยู่ ไปเฮ็ดหยัง กูยังบ่ไปเรียนเลยนี่ ค้าน
หาสวนหมู่อยู่ดีกว่าวะ
เอ้า มันสิอยู่จ้ะ
มันอยู่แต่ พรบ พรบ
นี่ขุดหยังวะเฮ้ย
ผู้สาวอยู่เฮือนไง
ขุดกะปูบ่
ขุดบ่
กะปูนี่แหละ
แม่นบ่
นี่หูมันนะ เห็นปะ นี่ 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 นี่หูปู เห็นปะนี่
คือบ่ฮ้อนบ่เฮ้ย
เอา มึงฮ้อนแนวใด ถ่ายคลิปมึงบ่นแนวใดวะ
เคียเตอร์วะ
กูบ่ฮ้อน กูมีหมวก โทรศัพท์กูนี่มันฮ้อน
เอาลงติ๊กต็อกเลยบ่เฮ้ย
มัน 3 นาทีมันลงไปได้แล้ว
ฮะ เอาลงติ๊กต็อกได้อยู่
นะ
เอาลงได้ มันบ่ชัด เฮ้ย มีปลาค่อลงเดือบ่วะ ลงหม่นนะเฮา แหน่มึงดิ
เรือกล้วยยังไง
เข้ามาเกี่ยวเขาเอาเบิดแล้วนี่
เออ
นี่ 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 ปลาค่อน ปลาค่อน ต้องซูม ต้องซูม นี่ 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 ปลาค่อน ปลาค่อน นี่
คือเป็นเมื่อยๆ เว้ย
มึงตำบ่วะ
ต่อ
ได้เบิด
ตำบ่
มีกินยัง
มึงปลาค่อบอนที่ทางหน้าพุ้น ลงหม่นเอาปลาไปย่างนะเฮา
เอ๊ะ พุ่นเมืองห้วยเนี่ย
เฮ็ดจั่งใด๋สิเอามันห้วย ห้วยบ่ได้น้อย
ห้วยเลย
แต่น้ำลงโคตรหลายเลย
มันก็บ่ได้เลิกปานใดนะ
มีฝรั่งมาแกล้งบ่กู ปลาบ่ได้มีเห
เออ แต่นี่เขาตัดหญ้าเว้ย
ถาง
บ่ เขาปลูกอันนั้นใส่ ผัก
เขาตัดไปไหนวะ
เขาตัดโดยใช้อันนั้น
ถางลง
เขาใช้อันเสียมถาง
เออ
เขาก็ได้ถางหญ้าล่ะ
เขาอยากเติมนะ
เขาก็ถางใจ
มึงก็ได้แค่คนเข้าละ มึงบ่ได้คนเขาดอก
อิหยังมึง มันก็ได้แต่ดูขอบนะ แต่ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู ก็ได้ไปย่างข้าวเพียงอ่ะ ไปย่างข้าวเพียง
ห้าเลย
เออ เทียบเลย
มึงก็ได้เลียแต่ไอติมแหละ มึงบ่ได้เลียหีเขาดอก
ลงเลยว่ะ
นี่ลงห้วยนะ ล้างตีนนะเฮ้ย
อะไรนะ
ห้วยนี่บ่ ห้วยนี่บ่ค่อยคนเอา
ห้วยนี่แล้วมันยังงามนะ เลือกบังลงพร้อมเว้ยเฮีย
อุ้ย พวกลงนะ
เพราะว่าบ่ห้วยนี่บ่เอา โอ้ แต่ดึกปลาค่อดีใช่ปะ
เอาเบิ่งแมนยูนี่เนาะที่เพป่ะวะ มื้อนั้นน่ะ แล้วเบิ่งอยู่นี่